สวัสดีค่ะทุกคน ดึกไปหรือเปล่า
สวัสดีครับผมยินดี
นี่มาทักหรือมาหลอกแฟนเพจ
มาทักครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะฮะก็ขออภัยด้วยนะครับที่มาดึกสักหน่อยพอดีวันนี้แอดก็ติดภารกิจนะฮะตอนนี้แอดมาแล้วนะครับทุกคน
แอดเขาไปตามซื้อลอตเตอรี่มาหวยออกพรุ่งนี้แล้ว แอดบอยดูไหมเห็นในรูปไหมน้องฤทธิ์ใบหวยหนึ่งเก้า
ใช่เหรอน้องใบหวยเหรอ
ที่สนามบินมี
อ๋อมีเลขอยู่ข้างหล
เฮ้ยมันยังัไงอะเอ้ยดอก
ง จะบอกว่าคือไอ้เรื่องของหวยเนี่ยมันไม่ทันแล้วไงทุกคนคือซื้อเลขอื่นไปแล้วแล้วเพิ่งเพิ่งมาเห็นน้องไง
อืม
ก็เลยไม่ทันนะฮะแต่ไม่เป็นไรการได้เห็นน้องก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตแล้วนะครับไม่ถูกหวยก็มีความสุขได้เป็นไงแอดกิฟ
อันนี้เขาเรียกว่าไม่ถูกหวยแต่ถูกใจ
ถูกใจถูกต้องนะครับก็มีอัปเดตกันนะครับหลายๆคนน่าจะเห็นกันไปแล้วกับ Airport Look ในวันนี้นะครับของน้องของเรานะฮะโหจะบอกเลยว่าน้องเนี่ยมากับแบรนด์ฮาลูฮาลาจริงๆนะครับนั่นก็คือลูอิสเวนนินตันนะฮะ
อ่า เอาอีกแล้วเอาไปแปลงแบรนด์ก็เดี๋ยวก็โดนฟ้องหรอก
อ่าแบรนด์หลุยหลุยนั่นเองนะฮะก็ต้องบอกว่าโอ้อันนี้เป็นแบรนด์เก่าแก่ที่ทุกคนรู้จักกันดีเลยนะครับ
แอลวี แอลวี แอปเปิลก็มีใบสองใบอะครับทุกคน
อย่าเสียงดังแอดกิฟเดี๋ยวตำรวจจับอืมมันไปซื้อมาจากโรงเกลือมันจริงไม่ได้หรอกแอดกิฟ
ของจริงปะ โอ้โห
ซึ่งจะบอกว่าน้องเนี่ยมาแบบน่ารักสดใสเลยนะครับพร้อมกับแบรนด์หรูหราแบบนี้แล้วก็เมื่อกี้นะฮะแอบได้ยินช่องอ่ะพี่นิวเขาพูดไป
อ่า
ถูกใจคำนี้เขาบอกว่าหุ่นน้องดีเลิศประเสริฐศรีทุกคนโอ้โหก็ต้องยอมรับจริงๆนะฮะว่าหุ่นน้องเนี่ยดีเลิศประเสริฐศรีจริงๆคือเป็นคนที่แบบ
ยังไง เอวเล็กมากเนี่ย
รักษาหุ่นได้ดีเยี่ยมจริงๆไม่สามารถเลย
แอดกิฟว่าตายสิบชาติเกิดใหม่ยังไม่สามารถจะเอวเท่าน้องเลย
ไม่สามารถเลยคือแอดกิฟเนี่ยลดทับไปแล้วก็ยังตัวกลมอยู่ดีนะฮะคือแบบมันไม่ได้จริงๆทุกคนมันเป็นเรื่องของของน้องอ่ะเนอะ
เออ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเห็นแบบนี้ก็คือน้องบินไปสิงคโปร์นะฮะก็หลายๆคนบอกว่าไม่ทราบว่าน้องเนี่ยก็มีดาวกันไปหลายทิศทางเหมือนกัน
อ่าอ่า
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยกลับไปเรื่องงานของบริษัทตัวเองหรือเปล่าบางคนก็บอกว่ามันจะมีงานแฟชั่นโชว์นี่นะน้องจะไปร่วมงานไปปรากฏตัวหรือเปล่าเออ
อืม ประมาณ สามถึงสี่ แบรนด์ที่ช่วงนี้น้องใส่แล้วก็ทยอยเอ่อเขาเรียกว่ามีอีเวนต์ต่างๆเป็นอีเวนต์ใหญ่เลยก็คือช่วงต้นเดือนมีนาคม
ถูกต้อง ถูกต้อง
แต่ละแบรนด์เนี่ยไล่วันกันไปเลยใกล้เคียงกันมากๆ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยวิเคราะห์กันว่าเป็นไปได้ไหมว่าน้องจะไปร่วมงานอะไรแบบนี้เนาะซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าวันนี้นะฮะที่สนามบินสิงคโปร์เนี่ยก็เต็มไปด้วยแฟนๆผู้โชคดีอีกแล้วนะครับวีดกันหลายภาษาเหลือเกินนะฮะแอดก็ฟังไม่ออกเหมือนกันว่ามีภาษาอะไรบ้างนะครับก็
มีที่เขาพูดภาษาไทยกับน้องด้วย
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วก็มีภาษาต่างชาติด้วย
แต่พูดไม่ค่อยชัดเลยเลยไม่แน่ใจว่าเออว่าเป็นแฟนประเทศอะไรกันแน่
อ่า ก็ตื่นเต้นดีอกดีใจกันไปนะครับก็พูดทุกคลิปแหละเวลาที่เจอน้องปรากฏตัวว่าโอ้โหอิจฉาจริงๆคนที่ สามารถไปอยู่ตรงนั้นในเวลานั้นได้คือแบบคุณโชคดีจริงๆนะฮะ
แล้วนี่แอบมาที่ทะเลไทยจริงหรือเปล่าทำไมยังผิวขาวเนียนนวลเนียน
น้องบอกมาแล้วแต่ว่ายังไม่โดนแดดเลยเพราะตอนนี้เนี่ยคือสร้างทะเลเอาไว้ในโรงแรมที่ถ่ายงานอีกทีหนึ่ง
เหมือนไม่โดนแดด อ๋อ เออ อ๋อเป็นทะเลเทียมอยู่ข้างใน
ทะเลเทียมไม่ใช่หรอก
ไม่มีใครโดนแดดเลย
แต่แต่เชื่อว่าเขาต้องมีการป้องกันโปรเทคน้องเป็นอย่างดีแหละในเรื่องของแดดเอยอะไรเอยนะเพราะว่าโอ้ยสีผิวน้องนี่แบบ จะบอกว่ามันสำคัญมากเลยนะกับชีวิตของน้องการงานของน้องเนาะเขาก็ต้องมีการดูแลกันเป็นอย่างดีแน่นอนอันนี้แอดการันตีเลย
อืม ใช่แต่ถ้าเกิดจะใส่แบบบิกินี่สวยๆก็ต้องแบบผิวสีน้ำผึ้งนิดๆคือแบบว่าดูแทนหน่อยๆอะไรแบบนี
อื ม มีแดดโดนแดดห้น่อยๆอะไรแบบนี้ใช่ไหม
อ่าเหมือนตอนที่น้องยืนใส่เป็นบิกินี่สีเหลืองก็คือสีผิวก็คือสวยมาก
ไม่เหมือนแอดกิฟแอดกิฟนี่นึกถึงไอ้นี่เลยนะวรรณคดีไทยเลย
หึ ทำไมจ๊ะ
เจ้าเงาะแอดกิฟนี่ตัวดำมาเลย
ก็คือแอดก็ผิวสีแทนเหมือนกัน
แทนที่จะขาว
ดำดำแทนขาวเออ
กลายเป็นดำแทน
ไม่มีอะไรดีอะว่าง่ายๆ
ไม่มีเลยนะฮะ
นะคะคิดเอาละกันพี่ขนาดนี้น้องจะขนาดไหน
อืมแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าน้องเนี่ยพักหลังเนี่ยมากับแบรนด์ที่แบบโอ้โหอลังการจริงๆนะครับ
อลังการขึ้นเรื่อยๆ
คือไม่ทราบเลยว่าทิศทางของน้องต่อไปเกี่ยวกับด้านงานแฟชั่นเกี่ยวกับแบรนด์ต่างๆนานาเนี่ย
เออ
จะไปทิศทางไหนนะฮะจริงๆก็แอบลุ้นอยู่นะไม่รู้ว่าน้องจะไปถือแบรนด์อะไรเพิ่มน้องจะแบบทำอะไรเพราะแบบโอ้โหหลังๆมาแต่ละแบรนด์นี่แบบเข้าไม่ถึงแล้วอะสูงมาก
แต่อันนี้คือแอบสงสัยเพราะว่าวันนี้จำได้ไหมว่าไปได้ข้อมูลมา
อ่า
เรื่องเกี่ยวกับ The White Lotus
อ่า
ว่าเขาจะ on air ปีไหนนะที่วันนี้เมาให้ฟัง
อ่าสองพันยี่สิบห้าครับช่วงเดือนมกราคม
เพราะว่าปีนี้มัน ปีนี้มันสองพันยี่สิบสามใช่ไหม
ยี่สิบสี่ดิ
อุ้ย
ปีนี้ยี่สิบสี่อากิฟ
เออใช่แล้วก็
ก็คือถ่ายทำแล้วก็ตัดต่อแล้วถึงจะไปปล่อยอ่ะปีหน้าเลย
ปีหน้าใช่ก็เลยแบบตอนนี้การถ่ายทำในบทของน้องเนี่ยถึงไหนยังไงหรือว่าจะต้องมีการบินไปบินมาเพื่อถ่ายทำในแต่ละฉากตาม
คิดว่าน่าจะต้องมีการบินไปบินมาแล้วก็น้องเนี่ยน่าจะทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับซีรีส์เนี่ยไม่ได้แน่นอนเพราะฉะนั้น
คิวหรือเปล่า อืม
น้องต้องมีภารกิจส่วนตัวคือบินกลับไปบ้างไปนั่นไปนี่แอดคิดว่า ต้องมีตารางที่แน่นอนแหละแต่ว่าเราไม่สามารถทราบตรงนี้ได้เพราะว่ามันก็เป็น่ข้อมูลเฉพาะของน้องนะครับ
ใช เท่ากับว่าเขาต้องรวบรวมบทและฉากที่น้องต้องถ่ายทำ
เรียกว่าเขาก็ต้องมืออาชีพสุดๆเพื่อให้มา
นะ
support กับตารางงานของน้องอ่ะอ่า
ใช่ นะคะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยน้องก็ยังมีบินมาทั้งไทยกลับไปดูบ้านดูแม่ดูแมวบ้างที่เกาหลี
ใช่ อ่า
แล้วก็บินไปฝรั่งเศสเพราะว่าเปิด
ฝรั่งเศ สอ่า
company เอาไว้เนี่ย
ใช่
บอสไม่กลับบริษัทเลย
ไม่ได้แล้วบอสต้องบินกลับไปนะฮะ
บอสบริหารงานอยู่ข้างนอกอย่างเดียวเลยนะคะทุกคนก็บินกลับไปกับพี่อลิสเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็รอดูละกันเพราะว่า
<laughs> อืม ซึ่งพี่อลิสนี่เห็นกระเป๋าเขาก็อลังการเช่นกันนะฮะ
ฮะ โอ้โหแต่ละแบรนด์เออเนาะ
ใบใหญ่มากแล้วก็น่าจะแพงมากด้วย
มูลค่ามหาศาลเลยทีเดียวอะประมาณนี้แม่แอดปอย
อืม ได้ครับเอามาเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน
เชื่อว่าวันสองวันนี้มีเฮแน่นอนกับพวกเรา
แน่นอน
แน่นอน
ทิ้งให้ทุกคนสงสัยอีกแล้ว
บ๊ายบา
สวัสดีครับ
ย